ความรู้เรื่องยาที่ใช้ในการเลิกบุหรี่ การใช้ยาทดแทนนิโคติน Nicotine Replacement Therapy เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดความอยากบุหรี่ โดยใช้สารนิโคตินจากแหล่งอื่น แทนนิโคตินจากบุหรี่ การทดแทนนี้ช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทโดปามีน เพื่อลดอาการอยากสูบบุหรี่ และบรรเทาอาการถอนนิโคติน วิธีที่พบได้บ่อย ได้แก่ หมากฝรั่งนิโคติน และแผ่นแปะนิโคติน เหมาะสำหรับผู้สูบบุหรี่ในปริมาณที่แตกต่างกัน โดยมีขนาด สอง และ สี่ มิลลิกรัม แนะนำให้ผู้ที่สูบบุหรี่น้อยกว่า ยี่สิบห้า มวนต่อวัน ใช้ขนาด สอง มิลลิกรัม ขณะที่ผู้สูบบุหรี่มากกว่า ยี่สิบห้า มวนต่อวัน ควรใช้ขนาด สี่ มิลลิกรัม แต่ไม่ควรเกิน สิบห้าถึงสามสิบ ชิ้นต่อวัน วิธีการเคี้ยวหมากฝรั่งนิโคติน เคี้ยวช้าๆ จนได้รับรสซ่าจากหมากฝรั่ง พักหมากฝรั่งไว้ข้างกระพุ้งแก้ม จนกระทั่งรสชาติซ่าหายไป จึงนำกลับมาเคี้ยวต่อ ทำซ้ำเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จึงสามารถคายหมากฝรั่ง และห่อหมากฝรั่งทิ้งให้เรียบร้อย คำแนะนำเพิ่มเติม ควรหยุดสูบบุหรี่ทันที ก่อนเริ่มใช้หมากฝรั่งนิโคติน ระหว่างเคี้ยวไม่ควรบ้วนหรือกลืนน้ำลายหากมีรสซ่า เพราะจะเหมือนการบ้วนนิโคตินทดแทนทิ้ง และหากกลืนน้ำลายขณะมีรสซ่า จะทำให้มีการแสบร้อนกลางอกเกิดขึ้นได้ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น กาแฟ น้ำอัดลม เพราะสามารถลดการดูดซึมได้ ไม่ควรใช้หมากฝรั่งนิโคตินในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ แผ่นแปะนิโคตินมี สาม ขนาด โดยผู้ที่มีการสูบบุหรี่น้อยกว่า สิบ มวนต่อวัน หรือมีน้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม จะใช้ขนาดยา สิบสี่ มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หก สัปดาห์แรก และใช้ เจ็ด มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสัปดาห์ที่ เจ็ด และ แปด และสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่มากกว่า สิบ มวนต่อวัน หรือมีน้ำหนักมากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม จะใช้ขนาดยา ยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หก สัปดาห์แรก และใช้ สิบสี่ มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสัปดาห์ที่ เจ็ด และ แปด แล้วใช้ เจ็ด มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสัปดาห์ที่ เก้า วิธีการใช้แผ่นแปะนิโคติน แนะนำให้แปะในบริเวณผิวหนังที่ไม่มีขน เช่น บริเวณท้อง ต้นแขน ควรแปะช่วงเช้าของวันหลังอาบน้ำ คำแนะนำและข้อควรระวังในการใช้แผ่นแปะนิโคติน ควรหยุดสูบบุหรี่ทันที ก่อนเริ่มใช้แผ่นแปะนิโคติน เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้ ควรเปลี่ยนบริเวณแปะแผ่นแปะเพื่อลดการระคายเคืองผิวหนัง ไม่ควรใช้ในหญิงตั้งครรภ์ สามารถถอนแผ่นแปะออกระหว่างช่วงเวลานอนได้ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการนอนไม่หลับหรือฝันร้าย ไม่ควรใช้หมากฝรั่งนิโคตินในผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังมียาที่ออกฤทธิ์ช่วยเลิกบุหรี่อื่นๆ เช่น บิวโพไพออน ซึ่งเป็นยาต้านอาการซึมเศร้าที่มีผลลดความอยากสูบบุหรี่ ผู้ใช้สามารถสูบบุหรี่ได้ในช่วง สิบสี่ วันแรกของการใช้ยา แต่หลังจากนั้นควรงดสูบ ผลข้างเคียงของยาอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับ จึงควรรับประทานยาก่อนเวลา สิบแปด นาฬิกา นอกจากนี้ยังมียาไซทิซีน ซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชที่ช่วยลดอาการอยากบุหรี่ ใช้เป็นเวลา ยี่สิบห้า วัน โดยต้องหยุดสูบบุหรี่ภายใน สี่ วันแรกของการใช้ยานี้ ซึ่งในประเทศไทยแนะนำใช้ยาไซทิซีน หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ สอง เม็ด วันละ สาม ครั้ง หลังอาหาร ยาเหล่านี้ควรใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือเภสัชกร เนื่องจากอาจมีข้อจำกัดในการใช้สำหรับผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ ลมชัก หรือสตรีตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันผลข้างเคียง และเพิ่มโอกาสในการเลิกบุหรี่อย่างยั่งยืน